สวัสดีค่ะครูโมจินะคะ กลับมาพบกันใน EP ที่ 17 แล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เทคนิคที่ครูโมจิเนี่ยได้บอกไปในครั้งที่แล้วน้องๆได้นำไปใช้หรือเปล่าคะ และอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยครูโมจิก็จะมา บอกเคล็ดลับวิธีการเพิ่มความจำด้วยวิธีง่ายๆนะคะ ก็แค่จดโน้ตนั่นเอง ซึ่งการจดโน้ตเนี่ยที่เราเขียนลงไปนะคะ จะทำให้เกิดการกระตุ้นของสมอง ให้เกิดการกระทำซ้ำๆแล้วน้องก็จะจำได้เองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเทคนิคที่ครูบอกไปมันง่ายมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนำไปใช้แล้วก็กลับไปทบทวน หลังจากที่บ้านครูปู้ได้มอบความรู้ให้น้องๆ โดยการตะลุยโจทย์ข้อสอบแล้ว อย่าลืมนำไปใช้นะคะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันกับครูโมจิ ตีโจทย์แตกกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยครูโมจิจะพามาตีโจทย์แตกในเรื่องของการเจริญเติบโตของสัตว์นั่นเองอ่ะมาดูกันเลยข้อแรกจิงโจ้เป็นสัตว์ที่อุ้มท้องระยะเวลาสั้นมาก เพียงแค่ 39 วัน เพราะเหตุใดเนี่ยแม่จิงโจ้จึงจะต้องนำลูกของเขาเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าหน้าท้องอ่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะว่าจิงโจ้เนี่ยเขาจะมีกระเป๋าหน้าท้อง แล้วก็ภายในกระเป๋าหน้าท้องเนี่ยถ้าเขาเพิ่งออกลูกมาเนี่ยเขาก็จะเอาลูกจิงโจ้ไว้เนี่ยไว้ตรงกระเป๋าหน้าท้องเลย ซึ่งจิงโจ้นะคะเป็นสัตว์ ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ อ่ะแล้วระยะเวลาเนี่ยอุ้มท้องเพียงแค่39วันเองมันน้อยมากๆเลยคือตัวอ่อนเนี่ยก็ยังเจริญเติบโตไม่แข็งแรงถ้าเทียบกับมนุษย์เราเนี่ย มารดาหรือว่าคุณแม่ของเราเนี่ยอุ้มท้องตั้ง9เดือนนะคะดังนั้นเนี่ย มนุษย์นะจะต้องมีการพัฒนามาเรื่อยๆแล้วจนแข็งแรง สามารถออกมาได้แล้วนะคะโดยที่ร่างกายเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ เกิดความเสียหายเช่นเดียวกันกับ ลูกจิงโจ้เนาะคือมีการพัฒนารกที่ พัฒนาน้อยมากกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีการพัฒนา ของรกนะคะ น้อยกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ดังนั้นเนี่ยเขาจึงจะต้อง มีการ ให้อาหารกับลูกของเขาหลังจากนั้นซึ่งการให้ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการเอาติดตัวของแม่จิงโจ้ไปนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะ ก็จะทำให้ลูกจิงโจ้เนี่ยมีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นพอแข็งแรงมากขึ้นแล้ว จึงปล่อยออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องของผู้เป็นแม่นั่นเองนะคะข้อที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยก็คือข้อขอไข่ ถ้าเกิดข้อกอไก่เนี่ยผิดอย่างไรมาดูอาจจะเป็นคำเล็กๆน้อยๆอย่างข้อคำว่าป้องกันภัยนะโดยที่สาเหตุหลักของเขาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการให้น้ำนมหรือให้อาหารเพราะว่าถ้าเอาอาหารเนี่ยมาป้อนข้างนอกเนี่ยก็คงไม่สะดวกเท่ากันกับข้างในของคุณแม่เพราะว่าตัวของ กระเป๋าหน้าท้องของแม่เนี่ย จะมีการออกแบบมาให้ลูกเข้าไปอาศัย แล้วก็ให้รับอาหารก็คือน้ำนมจากแม่นั่นเองในระยะหนึ่งต่อมานะคะจนทำให้ร่างกายเติบโตแข็งแรงขึ้นแล้วแล้วค่อยปล่อยออกไป กอไก่เนี่ยจึงไม่ใช่ข้อที่ถูกต้องที่สุดเนาะเพราะว่า เหตุผลที่แท้จริงเนี่ยก็คือเพื่อให้อาหารนะคะไม่ใช่คุ้มครองป้องกันภัยลูกจิงโจ้ ต่อไปข้อคอควายเนี่ยผิดเพราะอะไรไม่ได้มีการเพิ่มโอกาส เนาะ ให้ศัตรู อันนี้ให้ศัตรูหนี ได้เร็วมากขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้เพิ่มโอกาสเลยแต่ว่ามิหนำซ้ำเนี่ยการกระโดดของแม่จิงโจ้เนี่ยยังจะต้องมีการถ่วงน้ำหนักของลูกเพิ่มขึ้นด้วย จึงไม่ได้มีการเพิ่มโอกาสแต่อย่างใดนะคะ หรือข้ององูเนี่ยเพื่อเป็นการให้ความอบอุ่น ในร่างกายแก่ลูกจิงโจ้ อย่างที่บอกนะว่าในส่วนของวัตถุประสงค์ที่แท้จริงก็คือการให้น้ำนมนะคะดังนั้นเนี่ยการให้ความอบอุ่นในร่างกายของแม่ก็ยังไม่ได้เป็นช้อยที่ถูกต้องที่สุด นะข้อที่ถูกต้องที่สุดจึงตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ มาถึงข้อที่2กันแล้วนะคะข้อที่2เนี่ยถามว่าในมนุษย์เนี่ยแหล่งอาหารของตัวอ่อนหมายถึงว่าตอนที่เรายังเป็นฟีตัสหรือว่าเป็นทารกที่อยู่ในครรภ์ของมารดาอยู่นั้นเนี่ย เราได้รับสารอาหารจากรกนะคะส่วนคำถามเนี่ยถามว่าแล้วสัตว์เลื้อยคลานล่ะได้จากทางใดนั่นเอง มาดูไข่ขาวช้อยไข่ขาวเนี่ยไม่น่าจะใช่ตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าไข่ขาวเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ภายนอกเนาะทำหน้าที่ในการแบบว่าห่อหุ้มตัวของไข่แดงอีกทีนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบเนี่ย น่าจะเป็นในส่วนของ ข้อที่2นะคะไข่แดงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไข่แดงของเรา นะคะ เขาจะอุดมไปด้วยสารอาหาร ที่สูงมาก เพราะว่ามันจะมีการ ใช้ของ สารอาหารพวกนี้ไปให้กับ กลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่จะเติบโตต่อไป โดยสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาจะ มีการออกลูกส่วนใหญ่นะคะก็จะออกลูกเป็นไข่ แล้วก็ไข่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีการปฏิสนธิภายนอกก็จะได้ ลูกที่มีไข่ มีวุ้นหุ้ม ถ้าเกิดว่ามีการปฏิสนธิภายในนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ ก็จะมีเปลือกหุ้ม นะคะไม่ใช่วุ้นนะแต่เป็นเปลือก ได้ ลูก เป็น ไข่นะคะก็จะมีเปลือก นอกจากนี้เนี่ย การปฏิสนธิภายใน ก็จะได้ ลูกที่ออกมาเป็นตัวนะคะ ได้ลูกเป็นตัว โดยไข่แดงนี้เนี่ย เป็นสารอาหารที่นำไปหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไข่ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นแหล่งอาหารของตัวอ่อนนะคะ นอกจากสัตว์เลื้อยคลานแล้วเนี่ยยังมีกลุ่มไหนได้อีกบ้างที่ใช้ไข่แดงเป็นแหล่งอาหารของตัวอ่อนนอกจากสัตว์เลื้อยคลานแล้วนะก็ยังมีเป็นกลุ่มของนก กลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด ให้น้องๆเนี่ยสังเกตกลุ่มนี้ได้เลยว่ามันจะเป็นกลุ่มของ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ ถ้าเกิดให้มองง่ายๆนะคะก็คือในกลุ่มของสัตว์ที่มีการออกลูกเป็นไข่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบของข้อที่2จึงตอบข้อขอไข่นะคะส่วนองค์ประกอบอื่นๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายไข่ขาวที่ยึดไข่เซลล์ไข่หรือเยื่อหุ้มเซลล์ไข่เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือปกป้อง ตัวของไข่แดงไม่ให้ได้รับความกระทบกระเทือนแล้วก็แตกอะไรอย่างนี้อารมณ์เหมือนนึกถึงตอนเราตอกไข่ไก่หรือไข่เป็ดเนาะก็จะมีไข่แดงอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีการแบบว่าเอาออกมาในการประกอบอาหารเนี่ยเขาก็จะฟักออกมาเป็นตัวนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการที่เขาเหมาะสมที่เขาจะเจริญเติบโตด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ มาถึงข้อที่3กันนะคะถามว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดมีการเจริญเติบโต4ขั้นด้วยกัน สิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่แตกต่างกันไปนะคะอาจจะพูดได้ว่ามีวงจรชีวิตที่มากกว่า1ขั้นหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มี การที่เจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะอย่างเช่นมาดูข้อกอไก่นะคะคือยุงเนี่ยจะมีวงจรชีวิตดังภาพโฟลชาร์ตดังนี้ นะคะเริ่มต้นเขาเนี่ยก็จะมีการเกิดขึ้นจากไข่ยุงก่อนแล้วก็มาที่เป็นตัวอ่อนก็คือลูกน้ำนะคะแล้วก็ตามมาด้วยพัฒนามาเป็นตัวโม่งหรืออยู่ในระยะดักแด้นั่นแหละก็คือตัวโม่งของเขานะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้าสู่วัยเจริญเติบโตก็คือยุงที่ตัวโตเต็มวัยละ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็สามารถกัดเราได้ด้วยนะคะตัวโตเต็มวัยเนี่ยก็ดูดเลือดเราถ้าเป็นเพศเมียถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยเขาก็จะไปดูดน้ำหวานหรือว่าพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูดน้ำหวานจากผลไม้จาก ตัวของเกสรดอกไม้เนาะอ่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาจากในโฟลชาร์ตแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอยู่4ระยะด้วยกัน1 2 3 4ครบแล้วนะคะตอบได้เลยคือข้อกอไก่ ยุง ส่วนข้อขอไข่อ่ะมีการ เกิดในวงจรชีวิตด้วยกัน3ขั้นตอน1ก็คือเป็น ไข่ นะคะ2เป็นตัวอ่อนแต่เราจะใช้คำว่านิมเพราะว่ามันจะมีหน้าตาที่คล้ายกับตัวโตเต็มวัยเลยในระยะที่เป็นตัวอ่อนอยู่นี้เนี่ยเขาจะใช้ท่อหายใจ ใช้ท่อหายใจแล้วก็ปีกของเขาเนี่ย ยังไม่เจริญเติบโตแข็งแรงจนกว่าเขาจะพัฒนากลายเป็นตัวโตเต็มวัยนะคะสำหรับดักแด้ตั๊กแตนก็จะผิด นะเพราะว่าไม่ใช่4ขั้นตอนเป็น3ขั้นตอนส่วนข้อคอควาย ตัว2ง่ามอะตัว2ง่ามเนี่ยกับตัว3ง่ามนะคะเป็นสปีชีส์เดียวกันเนาะ2ง่าม3ง่ามในกลุ่มของพวกนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ ในการเจริญเติบโตนะ ไม่ เปลี่ยน มาดูตัวถัดไปนะคะชีปะขาวชีปะขาวตัวนี้เนี่ยจะมี การเจริญเติบโต3ขั้นนะคะได้แก่อันแรกเป็น ไข่ แล้วเขาก็จะมาเป็นตัวอ่อน เราจะใช้คำนี้นะคะเนื่องจากว่าตัวอ่อนเนี่ยเขาจะมีรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันกับตัวโตเต็มวัย ไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะที่เป็นตั๊กแตนเนี่ยเขาจะมีรูปร่าง หน้าตาของตัวอ่อนเนี่ยคล้ายกับตัวโตเต็มวัยเนาะแต่ตัวนี้หน้าตาไม่คล้าย ตัวโตเต็มวัย เราจึงใช้คำว่า net tan นะคะ ตัวนี้นะ ต่อไปเขาก็จะพัฒนามาเป็นตัวโตเต็มวัย นี่คือวงจรชีวิตของเจ้าตัวชีปะขาว นะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ช้อยเดียวที่เป็น4ขั้นตอนก็คือยุงเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ มาถึงข้อที่14กันแล้วนะคะเด็กๆคำถามเนี่ยมีอยู่ว่าความสัมพันธ์ของการเจริญเติบโต ของ MBO ในสิ่งมีชีวิตข้อใดที่ถูกต้องนะคะ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างกุ้ง กับ MBO ที่เจริญในแม่อ่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวครูโมจิต้องพูดถึงก่อน เราจะเห็นเนาะคำว่า MBO ที่เจริญ ในตัวแม่แล้วก็ ที่เจริญนอกตัวแม่ นะตัวของ MBO เนี่ยก็คือกลุ่มเซลล์ที่มีการพัฒนาจากไซโกตนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะมีการเจริญเติบโต นอกตัวแม่หรือในตัวแม่เนี่ยขึ้นอยู่อย่างนี้ถ้าคำว่าเจริญเติบโตที่ในตัวแม่มักจะ ออกลูกออกมาเป็นกลุ่มของที่มีอยู่ภายในร่างกายนะคะ แล้วก็ กลุ่มพวกนี้เนี่ยจะมักจะออกลูกเป็นตัวนะพูดง่ายๆเลยในตัวแม่ก็คือภายในร่างกาย ในร่างกายของแม่แหละแล้วก็ออกลูกเป็นตัว ออกลูกเป็นตัว นะคะ keyword ของมัน เช่นมนุษย์เราก็เหมือนกันนะคะมีการเจริญ ของ MBO ภายใน มดลูกนะคะไปฝังตัวที่มดลูกของแม่เราแล้วก็เจริญเติบโตออกมา เมื่ออายุ9เดือนปุ๊บก็จะออกมาเป็นรูปเป็นร่างอย่างเราในทุกวันนี้นะคะส่วนนอกตัวแม่ ก็จะเป็นกลุ่มพวกที่มีการเจริญเติบโตภายนอกอาจจะมีการฟักออกมาอยู่ในรูปแบบของไข่นะคะแล้วก็จะมีเปลือกหรือมีวุ้นห่อหุ้มพวกนี้ ก็จะอยู่ภายนอกร่างกาย ของแม่นะคะแล้วค่อยฟักออกมา เนาะส่วนใหญ่ก็จะออกลูกเป็นไข่ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาความสัมพันธ์ของการเจริญเติบโต ในสิ่งมีชีวิตให้มันถูกต้องนะคะโดยกุ้งเนี้ยจะมีการออกลูกเป็น ไข่ นะคะถ้าเกิดว่าออกลูกเป็นไข่ กุ้งออกลูกเป็นไข่เนี้ย ก็ จะมีการเจริญเติบโตภายนอกตัว นะคะไม่ใช่ในตัวเป็นนอกตัวแม่ เนาะถ้าเป็นกวางเนี่ยออกลูกเป็นตัว เพราะว่า เขาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโต MBO ก็จะอยู่ภายในตัวแม่ ส่วนงูจงอางน้องๆเคยได้ยินไหมเอ่ยงูจงอางออกลูกเป็นอะไร ออกลูกเป็นไข่เขาหวงไข่อะไรอย่างนี้ไข่งูจงอางอะไรอย่างนี้ เขาก็จะมีการเจริญเติบโตภายนอก ดังนั้นเนี่ยเราจะเหลือข้อเดียวเลยนะคะ ก็คือฉลามเสือดาว ฉลามเสือดาวเนี่ย จะออกลูกเป็น ไข่นะคะ คือฉลามบางชนิดเนี่ยก็จะมีการออกลูกเป็นไข่แล้วก็เป็นตัว คล้ายๆกันกับงูเหมือนกัน ก็จะมีงูบางชนิดนะคะ ที่ออกลูกเป็นไข่แล้วก็ออกลูกเป็นตัวเนาะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้ององูก็คือฉลามเสือดาว มีการเจริญเติบโตของ MBO ที่เจริญภายนอกตัวแม่ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีการออกลูกเป็นไข่นะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะใน EP ที่ 17 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ยากไหมเอ่ยอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันต่อข้อที่ 5 เลยนะคะ พฤติกรรมที่เลี้ยงดูลูกอ่อนหลังจากที่คลอดหรือว่าฟักตัวออกมาแล้วเนี่ยมักจะเกิดขึ้นกับในสิ่งมีชีวิตชนิดใดนะคะ โดย A เนี่ยแทนให้เป็นสัตว์ปีก B แทนให้เป็นสัตว์เลื้อยคลาน C เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และ D ก็คือกลุ่มของแมลงนั่นเองนะคะ อ่ะ ที่แน่ๆเนี่ยการเลี้ยงดูตัวอ่อนเนี่ยหมายถึงว่าตัวอ่อนเนี่ยยังไม่มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรงพอที่จะ เลี้ยงดูตัวเองให้อยู่รอด ดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นแม่หรือว่าผู้ที่เป็นแม่ของสัตว์เหล่านี้นะคะ ก็เลยจะต้องมีการฟูมฟักเลี้ยงดู ซึ่งสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เนี่ยก็ได้แก่คนมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยช้อยไหนที่มี C ก็จะถูกต้อง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีกลุ่มของสัตว์ปีกด้วย เราเคยเห็นไหมว่าโอเค แม่นกเนี่ยเขาก็จะไปบินหาอาหารมาคีบให้ลูกกินตอนเช้าๆแล้วก็กลับเข้ารังมาเลี้ยงดูลูกครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะมีการฟูมฟักเลี้ยงดูลูกอย่างดีเลย หากมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เข้ามาทำอันตรายลูกเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปกป้อง ลูกน้อยด้วยนะคะ เช่นเดียวกันกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยก็คือข้อ A กับ C ซึ่งเราจะ เลือกช้อยที่ถูกก็คือข้อ คอควายเป็นคำตอบสุดท้ายที่ถูกต้องนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ กับคลิปที่ได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ถ้าทำข้อสอบไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะการลำบากในวันนี้จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งในวันหน้า ดังคำคมที่ว่า ความลำบากที่เกินทนจะหลอมคนให้ทนทาน ความสบายอันยาวนานจะหล่อลานความเป็นคน ด้วยความหวังดีจากครูโมจิ จึงขอให้น้องๆเนี่ยอดทนและต่อสู้ในวันนี้เพื่อที่จะสบายในวันหน้า และฝากอีกนิดนึงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์และกดติดตาม Channel บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ